วันนี้มีคนชวนไปกินของหวาน นั่งเรือไปอีกแล้ว ดูซิว่าร้านนี้จะอร่อยจริงหรือเปล่า ไปเรือลำไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ลำดำนี่มันอะไรเนี่ย ลำดำนี่มันอะไร ก็บอกวันนี้เราจะไป Chaparral นะครับ ลำนี้ลำนี้ Chaparral มีอยู่ลำเดียว เอาลำนู้นก็ Chaparral ลำนู้น ลำไหนวะ แต่ที่สนใจคือลำนี้ เฮ้เรือญี่ปุ่น สวัสดีครับ คุณต้องครับทำอะไรครับเดี๋ยวนี้เป็นช่างแล้วเหรอครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อ๋อ เครื่องอะไรเนี่ย วอลโว่
โอ้โหครับ ถอดไดไปซ่อมครับ
อ่า เครื่องกี่แรงเนี่ย
เครื่องสองร้อย
ตัวนี้เดี๋ยวก่อนตัวนี้ดีเซลป่ะ
ดีเซลครับพี่
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ น่าใช้อ่ะ นู่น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 แอร์ข้างในนู้น
ได้
นู่นนู่นนู่นชี้ให้ดู ชี้ให้ดูนี่นี่
มีแอร์ครับมีแอร์
นี่ตรงนี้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 แอร์ข้างใน ตัวนี้แอร์แอร์ ดี ซี ใช่ป่ะสิบสองโวลต์
แอร์สองใช่ครับ
แม่เจ้า นี่มันน่าเที่ยวน่าพักมากเลยอ่ะ กี่ฟุตวะลำนี้
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมมันดูใหญ่จังวะ
<laughs> มันโกงๆหน่อยๆพี่
เออ อะไรนะคุณปุ้ยเอาน้องโบตัน
ใช่
ชื่อนี่หมวยเลยนะ
ใช่ น่ารักด้วย
ยื้อน่าสนใจ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
จะกินของหวานหรือว่าจะกินน้องโบตันดีสวัสดีครับพี่ปาม ชื่อก็น่าสนใจแล้ว
เดี๋ยวรอสักครู่
มันจอดในน้ำทั้งวันเนี่ย
อ่า
นี่นะครับเรือไม่ได้จดทะเบียนด้วย ชูชีพมีไหมไม่มี
อยู่อยู่อยู่กันเฉยๆอยู่กินกันเฉยๆครับ ไม่จดทะเบียน
อ่า ไม่จดทะเบียน อันนี้คือหนีตามกันมาใช่ป่ะ
ใช่ครับสมยอม
อ่าสมยอม ต้องบอกก่อนว่าเรือลำนี้มันเป็น deck boat นะ deck boat กับ bowrider แม่งก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะพี่ปอม
เขาจดแล้ว
ถ้าดูจากท้องตรงนี้นะครับแล้วพอขึ้นมาถ้าเราตัดอีหยักนี้ออกแม่งก็เป็น bowrider แล้วไม่ใช่ deck boat
ขอยืม
มาถึงตรงนี้ผมขอเอาเรือลำเล็กมาเปรียบเทียบนะครับซึ่งลำเล็กเนี่ยเป็น bowrider ทุกคนจะเห็นได้ว่า bowrider เนี่ยหัวมันจะแหลมกว่า deck boat นะครับความกว้างของลำเรือเนี่ยครับเริ่มตั้งแต่กระจกจนมาถึงหัวเรือเนี่ยมันจะค่อยๆบีบเล็กลงทำให้ที่นั่งข้างหน้าเนี่ยมันแคบกว่า deck boat จากสมัยก่อนนะครับเขาบอกว่า deck boat เนี่ยจะวิ่งทะเลแล้วมันจะกระแทกเยอะกว่า bowrider แต่พอมาเป็นเรือรุ่นใหม่ๆตอนนี้นะครับการดีไซน์การออกแบบท้องเรือเนี่ยดีกว่าสมัยก่อนมากๆนะครับตอนนี้คนก็เลยเอา deck boat เนี่ยไปวิ่งทะเลได้สบายๆไม่กระแทกเหมือนสมัยก่อนละ แต่รู้สึกมันจะกว้างกว่า
ใช่ครับ รุ่นนี้ผมชอบไฟ
ไฟอ่าไฟมัน
navigation เขาเป็นเป็นกระดก
pop up อ่า แต่ไฟแบบนี้พี่ปอมเชื่อไหมผมบอกอะไรให้ครับพี่ปอม ผมก็เคยโดนมา เนี่ยสมมุติผมทิ้งสมอนะนี่ต้องพูดถึงทิ้งสมอนะ ไม่ใช่ผูกนะ
ครับ
ไอ้ทิศผูกหัวเชือกมาอยู่ตรงนี้พี่ปอม
ครับ
เนี่ย อันเนี้ย ตรงนี้ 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 ตรงนี้
อ่า
อ่า
พอลากปุ๊บ
พอลากปุ๊บแม่งผ่านแม่งตวัดไอ้นี่ไปเลย
อ่า
ไฟเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราปิดไว้ก่อน
<laughs> นี่แหละคือเวลาทิ้งสมอจะเป็นอย่างนี้
ปลอดภัยไว้ก่อน
เวลาลมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม โดนมาแล้ว โดนมาแล้ว
แสดงเจ็บตัวมาแล้ว
เจ็บมาแล้วฮะ เจ็บมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ช่างที่เก่งๆอ่ะทำไมค่าตัวก็แพง เพราะว่าเขาโดนพวกนี้มากันหมดแล้ว ต้นทุนก็สูง ต้นทุนชีวิตก็สูง มาแล้วสวัสดีครับ น้องอะไรนะพี่ชื่อลืมชื่อไหมชื่อโบอ๋อน้องโบตัน เมื่อกี้เขาบอกทิ้งแล้วพี่ลืม อ่ะ อันเนี้ยด้านหน้ามันจะกว้างกว่า bowrider ปกติ
ครับ
ถ้าเป็น bowrider หัวมันจะแหลมๆ ตรงนี้มันก็จะ
ขออนุญาตรับน้องเขานิดนึงนะครับ
แคบนะครับ อันนี้ก็จะกว้าง ข้อดีของเรือ deck boat นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ พอมันเป็นเรือที่เป็นเครื่อง inboard นะครับ พื้นที่มันจะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นจะดูเรือเนี่ยใหญ่ขึ้นมากกว่าที่เรือเป็น outboard นะครับ อย่างเช่นลำเนี้ยยี่สิบเจ็ดฟุต ยี่สิบหกฟุตครึ่ง ยี่สิบเจ็ดฟุต เบลเลอร์ไปเราขึ้นเรือกันก่อนดีกว่าไปดูข้างในเรือกันว่าเป็นยังไง นี่ โอ้โห เปิดนิ่ม เปิดนิ่ม ไฮดรอลิกตัวเดียวด้วยแต่เปิดนิ่ม
แบตสองลูกครับสองลูกเหมือนกัน แบตเพิ่งเปลี่ยนเลยตอนนี้
เขาก็จะมีนี่ ถังดับพงถังดับเพลิงอัตโนมัติ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยน แบตเตอรี่ยังใหม่ๆอยู่ ต้องบอกอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้เครื่อง Volvo คนกล้าเล่นได้เลยนะครับ คนเล่นได้เลยครับ มอเตอร์ฟิลเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ แล้วก็มีอารมณ์อะไร มีช่างอะไรเรียบร้อย พร้อมเพรียง
ครับ
เรือยี่สิบเจ็ดฟุตส่วนมากก็จะ ไม่ใช่ส่วนมากสิ น้อยลำซะด้วยซ้ำ ถ้าเป็น ถ้าเป็น bow ถ้าเป็น bowrider จะไม่ค่อยมีไอ้นี่ แต่ว่าพอมันเป็น
ใช่ครับ มีเคาน์เตอร์
พอมันเป็น deck boat จะมีเคาน์เตอร์ มีตู้เย็นไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มี ช่องนั้นก็จะเป็นถังขยะไม่เปิดนะ นี่ อ๋อ ถังขยะอยู่นี่
ใช่ครับ มี trash bin อยู่ข้างในด้วย
ไม่ใช่ช่องนั้น ถังขยะพอเราโยนปั๊บมันก็จะลงถังไปเลย อ่าแล้วช่องนี้อะไรถ้างั้น
เป็นช่องว่างครับ
ช่องว่าง
option สตาร์ทเลยนะครับ
ครับผม อ่า มาดูอันนี้ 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 อ่า สวิตช์แบตเตอรี่นะครับ เบรกเกอร์ต่างๆของเรือ สเปคน่าจะอยู่สิบสองคนไหมพี่ปอม
ใช่ครับตอนนี้เดี๋ยวสิบสองสิบห้าสติกเกอร์ไม่อยู่
สติกเกอร์อ่า
มันเป็นอีกแบบหนึ่งรุ่นนี้มันจะไม่ลง
อ๋อไม่ลงใช่ไหม
ไม่ลงครับไม่ลง บอก capacity ไม่บอก
อ่า อ่า โดยประมาณโดยประมาณ
สิบห้าสบายๆตอนนี้นะ
เดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าสมมติผมเป็นนายช่างนะ
อืม
ผมเป็นนายช่างของกรมเจ้าท่านะ
หนึ่งสอง
อ่าข้างหน้าให้สี่ ประมาณเนี้ยเจ้าท่าจะประมาณข้างหน้าให้สี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ด
อันนี้อีกสองเป็นหก
สิบสองสบายๆเนาะ
หกอันนี้อีกสี่ สิบ โดยประมาณ
อ่าสิบสองสบายๆ
นะครับ อ่า แล้วก็ขอเจ้าท่าขออีกสองคนเพิ่มเจ้าท่าก็จะให้นะครับก็จะเป็นจดทะเบียนได้สิบสอง
ขอสาวใช้ครับ
อ่า
ฮะ
นะครับโดยประมาณนี้ แต่สเปครับน้ำหนักของเรือนะได้มากกว่าเบาะหลังไม่นับนะครับเบาะหลังอย่างเงี้ย
ฮะ
เจ้าท่าไม่ให้นะครับเดี๋ยวตก
confirm
หน้าปัด อันนี้น่าจะเดิมๆจากเมืองนอกมาเลยนะครับ เรือปีสองพันสิบเก้า จะประมาณนี้นะครับถ้ารุ่นใหม่มันจะดูอลังมากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าทุกคนดูในช่องผมจะมี Chaparral ยี่สิบเก้าฟุตอยู่ ข้างหน้าจอมันจะไม่ใช่แบบนี้ละ นะ ก็จะเป็นสวิตช์อย่างนี้ ซ้ายขวานะครับ
มาไม่ครบแก๊งอะเนี่ย
ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้
ใกล้ๆแค่นี้มาง่ายเลย
ห้องน้ำห้องน้ำมีแน่นอนนะครับยี่สิบ เรือยี่สิบเจ็ดฟุตเอาง่ายๆว่าตั้งแต่ยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยสมัยจะมีห้องน้ำส่วนใหญ่จะมีห้องน้ำนี่ห้องน้ำใหญ่ อืม เบลเลอร์ เบลเลอร์เบลเลอร์
อันนี้ลูกค้า
น้องบัวแตงเคยขับเรือไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยขับเรือ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้จักพี่ปุ้ยได้ยังไงไม่ขับเรือไม่เป็นเนี่ย
บุพเพสันนิวาสค่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วถ้ารู้จักพี่ปุ้ยเนี่ยต้องขับเรือเป็นทุกคนนะครับ
อ๋อ
เออ
ต้องรอให้พี่วีสอนค่ะ
อ่ะปุ้ย น้องนี่ แบบนี้นี่สงสัย พี่ต้องจับสอนซะแล้ว
อ้าวนึกว่าจะปฏิเสธ
อ๋อไม่ฮะไม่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 ปฏิเสธครับผม สำหรับสาวๆไม่เคยปฏิเสธใครเลย
ยกเว้นป้าเชง
ฮะ
ยกเว้นป้าเชง
อ๋อ ต้องดูอายุด้วยฮะ
อ๋อ
ดูอายุเป็นหลักนะฮะ ส่วนใหญ่คนที่จะมาถามผมนะครับ มีสอนขับเรือไหมผมก็จะดูหนังหน้าก่อนเพราะถ้าเป็นเด็กสาวๆปุ๊บสอนฟรีครับ
อ๋อ
อ่าพากินข้าวด้วย นี่ให้ดูครับ รอบอันนี้เลขสามนะเลขสาม รอบสองพันกว่ายังไม่ถึงสามพันเลย
ไม่ถึงครับ
นี่แหละ ข้อดีของเครื่องใหญ่ เปลี่ยนน้ำมันความเร็วไม่ขึ้นนะครับ ความเร็วตันไปแล้ว
ยังไม่ได้เจาะหา
อ่า
ถึงถึงแล้วครับ
คือ ต้องบอกว่าความเร็วเนี่ย มันเป็นรูเล็กๆอยู่ที่หางเครื่องเท่านั้นนะครับ พอมีอะไรเข้าไปตันมันก็ไม่ขึ้นละ ผมบอกอย่างนี้ผมบอกอย่างนี้เรือพวกนี้นะครับ เจ้าของจำเป็นจะต้องใช้งานมันประจำนะครับ ถ้าจอดทิ้งไว้นานๆเนี่ยมีสิทธิ์เสียได้เสียแบบเสียได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นต้องให้เครื่องมันรันน้ำอยู่เสมอ เจ้าของเรือไม่มีเวลาเล่นนะครับเขาก็เลยว่าให้เอาเรือเขาเนี่ยไปวิ่งช่วยวิ่งทีนึง นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะซื้อเรือจำเป็นจะต้อง มีเวลาให้เรือด้วยนะครับยิ่งกว่าเมียน้อยอีกบอกให้ จะต้องวิ่งมันด้วยต้องมีเรือจะต้องขี่เอาง่ายๆพอๆกับเมียน้อยอะนะ ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่า